จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกนี้ไม่มีแมลงสาบ ในทันทีที่เราเห็นเจ้าแมลงสาบ หลายคนก็คงจะร้องกรี๊ดด้วยความขยะแขยง หรือถอดรองเท้าตบมันให้ตายคาที่ เราสามารถฟันธงได้เลยว่า ไม่มีใครอยากให้เจ้าแมลงสีน้ำตาลนี้มาวิ่งอยู่ในบ้านอย่างแน่นอน ซึ่งทำให้เราทำความสะอาดบ้านเป็นอย่างดี เพื่อที่จะไม่ได้เห็นเจ้าตัวนี้วิ่งไปมายามค่ำคืน ความคิดที่ว่าแมลงสาบนั้นอาจจะเดินไปตามใบหน้าหรือยาสีฟันของเราทำให้ผู้ฟังนั้นขยะแขยงไม่น้อย และเพราะความเกลียดชังทั้งหลายที่เรามีต่อเจ้าแมลงสาบตัวนี้ทำให้สงครามระหว่างมนุษย์กับเจ้าแมลงสาบตัวนี้ไม่จบลงสักที แต่ถ้าอยู่มาวันหนึ่ง แมลงสาบที่น่ารังเกียจเหล่านี้หายไปจนหมดล่ะ เราจะอยู่อย่างสงบสุขหรือเปล่า หรือว่าความเป็นจริงแล้ว เราต้องการเจ้าแมลงสีน้ำตาลเหล่านี้ คำถามนี้ได้รับคำตอบจากศาสตราจารย์ และผู้อำนวยการคณะชีววิทยาแห่งมหาลัยเท็กซัส รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงสาบ ระบุว่าการหายไปของแมลงสาบทั้งในบ้านและในธรรมชาติจำนวน 5,000 ถึง 10,000 สปีชีส์นั้น จะก่อให้เกิดหายนะอันใหญ่หลวงอย่างแน่นอน ในธรรมชาตินั้น แมลงถือว่าเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับนก และสัตว์กินแมลงเล็กๆทั้งหลาย รวมไปถึงคนในบางส่วนของโลกที่กินแมลงสาบด้วย และถึงแม้ว่าสัตว์เหล่านี้นะคะจะไม่ได้กินแมลงสาบเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าแมลงสาบนั้นได้หายไป พวกมันก็จะลดจำนวนลง แต่ก็ไม่ถึงขั้นขนาดสูญพันธุ์แน่นอน อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวต่อพาราไซต์ที่ต้องพึ่งแมลงสาบในการออกไข่ โดยวิธีการฉีดเข้าไปในตัวแมลงสาบ และปล่อยให้มันเป็นซอมบี้ที่ลูกๆของมันนั้นกัดกิน ดังนั้นตัวต่อเหล่านี้จะสูญพันธุ์อย่างแน่นอน หากขาดแมลงสาบไป และหลังจากที่หนูและสัตว์อื่นๆ ที่กินแมลงสาบเป็นอาหารนั้นลดลง สปีชีส์ที่กินหนูเป็นอาหารอีกต่อ อย่างแมวบ้านหรือแมวป่า ไคโยตี สุนัขป่า สัตว์เลื้อยคลานมากมาย รวมไปถึงอินทรีและนกนักล่าอื่นๆ ซึ่งสัตว์เหล่านี้ก็เป็นสัตว์ที่เราไม่ได้อยากให้สูญพันธุ์ไปด้วย ผลเสียของการหายไปของแมลงสาบ นอกจากจะเป็นการลดลงเป็นทอดๆแล้ว โลกที่ปราศจากแมลงจะสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อวงจรไนโตรเจนที่สำคัญกับสิ่งมีชีวิต รวมถึงมนุษย์เราด้วย เพราะแมลงสาบจะกินอินทรีย์วัตถุที่กำลังเน่าสลาย ซึ่งเป็นแหล่งสะสมไนโตรเจนในปริมาณมาก การกิน ย่อย และการถ่ายของเสียของพวกมัน จึงเป็นการปล่อยไนโตรเจนออกสู่โลกภายนอก ซึ่งไนโตรเจนนี้จะอยู่ในดินและถูกพืชใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าโลกเราไม่มีแมลงสาบ สุขภาพของป่าไม้ก็จะโดนทำลายไปด้วย รวมไปถึงสปีชีส์ที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น ก็จะโดนผลกระทบในทางลบ ถ้าพูดโดยรวมๆก็คือ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับอึของแมลงสาบนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ